คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณเขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะคนคนนี้อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ จากการที่มีประเด็นต่อกันจากต่างคนต่างอยู่ เวลานี้เขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณไหม เป็นดวงโดยรวมนะ เขาคนนี้อยากจะไปต่อกับคุณไหม5 ใบนะ จากการที่มีประเด็นต่อกันคุณสองคน ชาวธาตุดินประสบกันก่อนใต้สำรับ เวลานี้เขาคิดมากคนคนนี้ของคุณ เขาคิดเยอะ เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ เขาคิดถึง จะไปต่อหรือพอกันแค่นี้ เขาคิดมากนะเวลานี้คนคนนี้ของคุณชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้กำลังคิดมากคิดเยอะอยู่คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเช่นกัน คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะช่วงนี้เวลานี้เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทาง คนคนนี้ค่อนข้างจะมีโก้นะ คนคนนี้ของคุณค่อนข้างจะ มีโก้มากมายคนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุลมโก้สูงมากคนนี้ เขาคิดมากนะ เขาคิดถึงอดีตที่ผ่านมากับคุณเขาไม่เคยลืมคนคนนี้ เขามุกออนจากคุณไม่ได้ เขาคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆนานาในตัวเขา จากอดีตที่ผ่านมาเขาไม่ลืมคุณ เขาไม่เคยลืมเขามุกออนจากคุณไม่ได้คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขากำลังคิดมากกำลังทบทวนเรื่องราว ต่างๆนานาคนคนนี้ คุณเป็นคนที่มีโก้สูงคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากเหมือนกัน <coughs> คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเก่งคุณแกร่งมากๆชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคุณเป็นผู้หญิงที่แกร่งเก่งเชื่อมั่นตัวเองสูงมากเราขยายไพ่นะเขาส่องคุณนะเวลานี้เขาส่องคุณคนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสุด เขาส่องคุณตลอดเลยคนคนนี้ เขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณนะคนคนนี้ เขาส่องคุณตลอดเลยคนคนนี้ เขาอยากไปต่อคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ The Sun ขึ้นมา เขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ เขาอยากจะไปสร้างครอบครัว อยากไปสร้างความมั่นคงให้คุณคุณคนที่มีค่ามากมาย เขาอยากจะไปต่อคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้เขาจะไป support คุณเขาจะไปดูแลคุณคนคนนี้